สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำแหวนนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโก รุ่นมหาลาภ 61 ออกเมื่อปี พ.ศ. 2561 สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ แหวนนะคะ เวลาอิ่มลองใส่นะคะ นิ้วโป้งอิ่มก็ยังหลวมเลยนะคะ เป็นแหวนของผู้ชายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ